หน่วยงานสาธารณสุขเกาหลีใต้รายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ว่า พบผู้ป่วยโรคโควิด-19 เพิ่ม 104,829 รายในรอบ 24 ชั่วโมง สำนักงานควบคุมและป้องกันโรคเกาหลี ระบุว่ายอดผู้ป่วยรายวันเพิ่มขึ้นและอยู่ในระดับสูงกว่า 100,000 ราย ติดต่อกันเป็นวันที่ 3 แล้ว ยอดผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นล่าสุดนี้เกิดจากการติดเชื้อในเขตมหานครโซลท่ามกลางการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วของไวรัสชนิดกลายพันธุ์สายพันธุ์โอไมครอน ซึ่งปัจจุบันเป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่ระบาดในประเทศ ปัจจุบันเกาหลีใต้ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ให้กับประชาชนแล้ว 44,799,651 ราย คิดเป็นร้อยละ 87.3 ของประชากรทั้งหมด โดยมีผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วคิดเป็นร้อยละ 86.3 ของประชากร ส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนโดสกระตุ้นคิดเป็นร้อยละ 59.4 ของประชากร